สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Safari สี่คูณสี่ Channel นะครับ วันนี้ผมพามาพบกับรถของผมอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นรถที่เรียกว่ารักมากที่สุดอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นรถที่ซื้อต่อมาจากเพื่อนนะครับ เพื่อนก็เป็นคนที่ชอบรถเหมือนกันนะฮะ คันนี้เป็น Land Cruiser วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สี่พันสองร้อย ซีซี เทอร์โบ ตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์หกสูบนะฮะอ่าเป็นเครื่องยนต์ยี่สิบสี่วาล์วละตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นเครื่องที่มาคู่ตัวเลยนะครับคันนี้ก็เรียกว่าเป็นคันที่ผมรักมากที่สุดคันหนึ่งเลยนะครับคันนี้มันเป็นรถสีดำนะครับสีดำมาจากโรงงานเลยสีเดิมๆมาเลยนะครับแล้วก็การตกแต่งเนี่ยไม่ได้ตกแต่งเยอะแยะอะไรมากมายช่วงล่างเนี่ย มันจริงๆมันสามารถทำได้หลายแบบนะครับหลายๆคนก็ไปยกมีชุดยกสี่นิ้วหกนิ้วแต่ว่าของผมเนี่ยเอาไว้ใช้งานแล้วก็เหมือนกับเป็นรถที่เก็บไว้นะครับสำหรับรถ Land Cruiser รุ่นนี้ก็จะเป็นรถที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะทั่วโลกนะไม่ใช่แต่เมืองไทยเราเครื่องดีเซลก็จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงตัวนี้มันเป็นตัว limited ด้วยนะฮะแล้วก็ มาดูช่วงล่างของมันเนี่ยผมก็ทำเรื่องของช่วงล่างเปลี่ยนใหม่ช่วงล่างเนี่ยโช้คอัพเราใช้ของตัว โอแมนนะครับแล้วก็สปริงนะด้านหลังยังเป็นสปริงโอแมนส่วนสปริงด้านหน้าเป็นสปริงของเพดเดอร์ออสเตรเลียนะครับรถมันยกมาประมาณสักสองนิ้วนะครับเรียกว่าไม่เยอะหรอกนิดเดียวแล้วก็ใส่ยางประมาณไซส์สามสิบสามตัวนี้มันเป็นยางสองแปดห้า เจ็ดห้า สิบหกเป็นยาง all terrain ของ บี เอฟ นะฮะแล้วก็ล้อเนี่ยถอดล้อเดิมออกอ่าแล้วแต่ความชอบอ่าเรื่องล้อมันก็มีหลากหลายนะครับคนก็ชอบแบบว่ารุ่น Land Cruiser ล้อก็ต้องเป็น Land Cruiser อ่ารุ่น Land Cruiser รุ่นนี้ล้อก็ควรจะใส่เป็นแบตรี่แท้ อ่าญี่ปุ่นคือแล้วแต่ความชอบเลยนะครับมันแล้วแต่ความชอบ อ่าของผมชอบที่ล้อที่มีออฟเซ็ตที่จะลึกนิดนึงนะครับเวลามองด้านข้างเนี่ยมันจะล้นล้นอันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวหลายๆคนก็ชอบแนวล้อแคบนะครับอันนี้มันเรื่องของความชอบไม่มีความถูกความผิดนะครับมันแล้วแต่เลยว่าเราชอบแบบไหนหลากหลายนะครับถ้าเป็นต่างประเทศบางทีเนี่ย Land Cruiser ตัวนี้เนี่ยแต่งยกสูงนะครับล้ออย่างน้อยสามสิบห้านะครับสามสิบห้า สามสิบเจ็ดแล้วล้อยื่นออกมาเยอะๆนะครับสไตล์ญี่ปุ่นก็มีทำเยอะมันก็มีหลายสไตล์ญี่ปุ่นก็มีหลายสไตล์ล้อยื่นก็มีล้อแคบก็มีอันนี้ว่ากันไม่ได้แต่ของผมเนี่ยเอาแค่นี้พอนะครับยกสองนิ้ว เราก็ช่วงล่างก็เนี่ยง่ายๆไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ แล้วก็ เรียกว่าความสูงเนี่ยมันก็พอดีพอดีนะครับใช้งานคล่องเราจะใช้งานในเมืองเดินทางไกลได้หมดเพียงแต่ว่ารถเนี่ยมันไซส์ใหญ่นะครับเครื่องหกสูบไซส์ขนาดนี้เวลาวิ่งในเมืองเนี่ยถามว่า ดีไหมสำหรับผมคิดว่ามันก็เรียกว่าตามสไตล์ของมันเครื่องยนต์มันหกสูบนะครับวิ่งในเมืองก็อาจจะอุ้ยอ้ายถามว่าสะดวกไหมก็ คนที่ชินก็ไม่มีปัญหาคนที่ไม่ชินก็จะมีความรู้สึกว่ามันอืดอาดอุ้ยอ้ายจริงๆไม่ใช่ รถรุ่นนี้เนี่ยเวลาเดินทางไกลเนี่ยจะค่อนข้างสบายเครื่องยนต์หกสูบเนี่ยมันทำงานเนี่ยไม่เหนื่อยนะครับเวลาเดินทางไกลเดินทางไกลความเร็วสักหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยสบายๆนะครับไม่เหนื่อยนะฮะแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่จุดประสงค์ที่คนชอบนะเรื่องความแรงเพราะรถรุ่นปัจจุบันแรงกว่าเยอะอย่างเราขับรถรุ่นใหม่ๆอย่าง Fortuner โหแรงแรงขับเร็วกว่าได้เยอะเลยนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของความสุขทางใจนะฮะทีนี้เรามาดูรอบคันดีกว่านะฮะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีคานนะครับคานที่ใช้วางสปอตไลท์นะครับตรงนี้จะเป็นตัวสปอตไลท์ มันก็จะเป็นของวอนนะฮะจริงๆสปอตไลท์เดี๋ยวนี้มันก็จะมีเยอะอย่างที่เรารู้กันจะเป็นสปอตไลท์ที่ส่วนมากแล้วจะเป็นระบบ แอล อี ดี นะฮะอันนี้เป็นฮาโลเจนอยู่เลยลองดูนะครับแต่เพื่อให้มันเข้ากับตัวยุคตัวสมัยของมันผมก็ใช้เป็นตัวลักษณะเป็นฮาโลเจนแบบนี้สมัยก่อนวอนตัวนี้ไม่ถูกนะคู่นี้เนี่ยน่าจะมี สองหมื่น ปลายนะครับสำหรับเมื่อเกือบสามสิบปีก่อนนะ สองหมื่น ปลายของวอนเดี๋ยวนี้ไม่มีละนะแต่ผมดูแล้วมันคลาสสิกดีนะฮะแล้วก็ใส่เป็น daylight ตรงนี้นะครับแต่ daylight นี่ก็แยกเปิดได้ตัวนี้ก็จะอาจจะใหม่นิดนึงเป็นของ ที เจ เอ็ม แอล อี ดี นะครับ ของรถรุ่นนี้เนี่ย <coughs> ไฟเนี่ยนะครับมันจะมีที่ฉีดน้ำล้างอยู่เพราะว่า Land Cruiser เนี่ยชื่อมันน่ะคือลุยอยู่แล้วนะครับลุยอยู่แล้วเวลาลุยปุ๊บเนี่ยมีโคลนมีอะไรก็จะมีที่ฉีดน้ำล้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเดิมๆหมดเลยนะครับรถเดิมๆหมดเลยกันชนด้านหน้านะครับก็เป็นกันชนแบบเหล็ก เราจะเรียกว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยจะหารถรุ่นใหม่ๆที่เป็นกันชนเหล็กเนี่ยมันหายากมากนะรถรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรถที่เรียกว่า คลาสสิกแล้วอ่ะอายุมันจะสามสิบปีแล้วนะฮะแล้วก็มาดูนะครับ ในส่วนของด้านหน้ามันเนี่ยผมก็ฝังนะครับ winch เข้าไปจริงๆรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีรุ่นที่มี winch มาในตัวก็มีนะครับเป็น winch แปดพัน ปอนด์แต่รุ่นนี้เป็นรุ่น limited นะครับก็อาจจะพูดกันง่ายๆว่าถ้าทำรุ่นนี้ออกมาเนี่ยไม่ได้เน้นลุยมากเหมือนกับไอ้พวกที่เป็นอ่าอ่ารุ่นที่ทำไว้ลุยในตัวรุ่นนี้เนี่ยไม่มีอ่า diff lock หน้าหลังจะไม่มีนะครับ diff lock ไฟฟ้าแต่บางรุ่นของมันจะมีนะครับรุ่นดีเซลรุ่นเบนซินจะมีแล้วก็จะมี winch ด้วยตัวนี้ไม่มี winch ก็จะต้องทำการติดตั้ง winch ไว้ด้านในเพื่อให้มันสมกับเป็นรถลุยหน่อยนะ ผมใช้ของวอนนะครับ เอ็ม แปดพัน แต่ได้เปลี่ยนสลิงจากสลิงเหล็กนะเป็นสลิงเชือกนะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็ fairlead ก็ชอบความสวยงามก็ใช้เป็น fairlead แบบนี้นะครับก็จะสวยงามครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นะครับ มีโช้คค้ำฝากระโปรงนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นเครื่องติดรถมาเลยนะเป็นดีเซลเป็น หนึ่ง เอช ดี นะครับ สี่พันสองร้อย ซีซี ยี่สิบสี่ วาล์วตัวนี้แท้นะครับแท้มาจากโรงงานเลยนะฮะอันนี้ก็รถนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับทั้งคัน แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยเดิมๆมาคันนี้ผมวิ่งมาประมาณ ไม่เยอะนะครับเพราะว่าซื้อต่อเพื่อนมาตอนนั้นก็ไมล์มันขึ้นประมาณ สามแสน ละ แต่ว่าสภาพก็อย่างที่เห็นเนียบหมดทุกจุดนะครับ เดิมๆยังไม่เคยทำอะไรเลยนะครับตัวนี้หกสูบ สี่พันสองร้อย ซีซี แต่เรื่องอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าอืมเครื่องหกสูบมันน่าจะกินนะแต่ผมว่าไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่ถ้าเทียบกับตัวเครื่องนะถือว่าไม่กินนะครับอาจจะกินมากกว่ารถ สองพันแปดร้อย ซีซี ใหม่ของ Toyota ไปนิดหน่อยไม่ได้เยอะนะครับถือว่าเครื่องขนาดนี้เซอร์ไพรส์นะไม่ได้กินมาก แล้วก็นี่นะครับทุกอย่างยังเดิมหมดเลยนะฮะดูแล้วก็มีแผ่นนะครับ แผ่นสเปคของมันนะครับยังอยู่ตรงนี้ทุกอย่างนะครับเขียนว่านะฮะ หนึ่ง เอช ดี ตรงนี้นะฮะ เครื่อง หนึ่ง เอช ดี นะครับมีหมดเลยนะครับสเปคทุกอย่างเดิมๆหมดเลยด้านหน้านะครับ ก็ยังไม่ได้มีอะไรนะครับตะเข็บต่างๆเนี่ยเดิมรถยังไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรเลยนะฮะก็เก็บไว้นะครับคันนี้เก็บไว้เลยนะครับเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะฮะ มันจะมีแบตสองลูกนะอ่า Land Cruiser ถ้าเป็นเครื่องตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าคนที่เล่นก็จะรู้ดีนะครับ คนเล่นรู้ดีนะครับก็เรียกว่าเป็นรถ สะสมแล้วก็หายากนะคันนี้เก็บนะครับ กันชนท้ายขอลากนะครับตัวนี้ผมใส่เป็นของตัว Master Hook นะครับ ค่อนข้างที่จะงานดีมากนะ Master Hook ราคาก็สูงหน่อยนะครับสูงหน่อยพวกนี้เขาทำพวกรถลากนะครับมีพวกรถที่เป็นรถเทเลอร์นะครับก็ทำงานมาตรฐานมากงานจะค่อนข้างเนี้ยบไม่ใช่ค่อนข้างงานเนี้ยบมากอะพูดง่ายๆงานส่งออกงานเนี้ยบเลยนะเหมือนงานมาจากนอกเลยนะครับเป็นของ Master Hook แล้วก็ติดตั้งเป็นไฟ สปอตไลท์ แอล อี ดี ช่วยถอยเนี่ยคู่นี้เป็นของ ที เจ เอ็ม ออสเตรเลียนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าช่วยได้เยอะเพราะรถมันใหญ่กลางคืนก็ไฟถอยติดรถมาก็ไม่พอนะฮะก็ใช้เป็นตัวนี้สวย แล้วก็สว่างด้วยนะครับ มีไฟด้านข้างนะครับรุ่นนี้มันจะมีไฟอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ไฟตรงนี้จะค่อนข้างสวยเดี๋ยวลองเปิดดู จะเป็นไฟหรี่ด้านข้างนะครับของ Land Cruiser แท้นะครับมันจะมีไฟตัวนี้ ก็จะค่อนข้างสวยงาม ประตูฝาท้าย อ่า วี เอ็กซ์ แปดสิบ คันนี้เป็นแบบ อ่าเปิดขึ้นบนแล้วก็เปิดลงล่างนะครับ นี่ก็เปิดขึ้นด้านบนนะครับ เปิดขึ้นด้านบน ครับ แล้วก็เปิดลงล่างนะฮะ เปิดลงมาแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าปัดของมันนะครับ standard เดิมๆเลย ตอนนี้วิ่งมาอยู่ประมาณ สามแสนหนึ่ง นะครับ สามแสนหนึ่ง ถือว่าน้อยมากนะ รถรุ่นนี้เนี่ยถ้าเอาจริงๆเนี่ยใช้กันเป็นล้านกิโล เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ก็นั่นคือ ต้องเรียกว่า maintenance ดีๆนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เห็นไมล์ห้าหกแสนเจ็ดแสนเนี่ยสำหรับรถดีเซลรุ่นนี้นะครับ ที่เขาใช้งานกันจริงๆจังๆเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกตินี่คือแผงแดชบอร์ดนะครับ เดิมๆของมัน ปุ่มนี่ก็จะเยอะไปหมดนะครับ ด้านบนนี่ก็จะเป็นแถวของแอร์ การปรับช่องแอร์ ตัวนี้ก็เป็นการรับลมด้านนอกแล้วก็ปิดนะครับ เป็น auto แอร์นะครับ เป็น เอ ซี ควบคุม แล้วก็สวิตช์แอร์นะครับ ก็เป็นตัวเรียกว่าคลาสสิกมากในยุค เก้าสิบ เลยแหละ พูดได้ง่ายนะครับ หน้าปัดนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของอ่าไฟ อ่าฉุกเฉินนะครับ ไฟฉุกเฉิน มีหลากหลายนะครับ เยอะแยะไปหมดปรับโช้คก็มีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มองก็ไม่เห็นนะ นี่อะไรเนี่ย อืม เยอะไปหมดนะครับ เนี่ย ก็ option จะค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เขี่ยบุหรี่นะฮะ ส่วนไอ้นี่ก็เป็น cup holder นะรุ่นเก่า นะ จะมีอย่างนี้นะครับ หนึ่งอัน นะครับ มีอันเดียว ก็ ไปสองคนก็ต้องแย่งกันหน่อยนะครับ แต่เราไม่น่าจะได้นะ ก็น่าจะเป็นของ อ่าคุณภรรยานะครับ หน้าปัด นาฬิกาดิจิตอลตรงนี้นะครับ ช่องแอร์มีทั้งหมดอยู่สี่ช่องนะครับ ของคนขับก็สองช่อง แล้วก็ตอนนี้อยู่กึ่งกลางพอดี แล้วก็มีฝั่งนู้นผู้โดยสารนะครับ อันนี้ก็คือมืออ่า hand holder ก็อ่าปกตินะครับสำหรับรถลุยก็ต้องมีตรงจุดนี้อยู่แล้วนะครับ เก๊ะเก็บของเป็นเรื่องธรรมดาก็จะมีเก๊ะเก็บของนะฮะ ภายในคันนี้เนี่ยจะจะไม่ค่อยเหมือนคันอื่น มันเป็นรุ่น limited จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ นะครับพวงมาลัยก็แอร์แบ็กนะฮะนี่คือตำแหน่งของเกียร์ นะครับเกียร์อ่า high slow อยู่ตรงนี้แล้วก็เกียร์ว่างนะครับ ก็ทุกอย่างนะครับ จะค่อนข้างที่ยังยังเดิมๆนะครับ กล่องเก็บของนะครับสองชั้นนะฮะ กล่องเก็บของสองชั้นนะครับ แผงควบคุมสวิตช์ กระจก นะครับอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟสปอตไลท์แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ ทุกอย่างก็ยังเป็นเดิมๆอยู่นะฮะ ลองเปิดนะครับ นี่ก็ซันรูฟ ก็สวิตช์ตรงนี้นะฮะ ทำงานปกตินะครับซันรูฟทำงานปกตินะฮะ ปิดนะครับ สองจังหวะนะครับจังหวะที่สองปิดสนิทนะฮะ หรือเอาแค่กระดกเฉยๆนะครับ สวิตช์ตรงนี้นะฮะกระดกเฉยๆนะครับ นี่ยกกระดกนะฮะยกกระดก แล้วก็อันนี้โอเคแค่ระบายลมนะฮะ แล้วก็ปิดนะครับ ปิดเรียบร้อยนะครับทุกอย่างปกติหมดนะฮะ แผงบังแดดนะครับสองแผงฝั่ง ฝั่งคนขับนะครับอันนี้ฝั่งคนขับ ที่มีโลโก้ของทางญี่ปุ่นอยู่ ตรงนี้นะครับ อ่านไม่ออกนะฮะอันนี้ก็เป็นอ่าเรียกว่ากระจกนะครับกระจกส่องนะครับมีไฟนะครับมีไฟ สมัยก่อนก็ถือว่าหรูนะหรูหราหมาเห่านะครับอันนี้ก็ ยังใช้งานได้ปกตินะครับยังใช้งานได้ปกติ ส่วนฝั่งทาง ผู้โดยสาร มีไฟเช่นกันนะครับ มีไฟส่องเช่นกันยังใช้งานได้ปกตินะครับ นะฮะ รุ่นนี้ภายในสีน้ำตาลนะครับเป็น limited นะฮะเบาะนะครับก็ ปรับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้า นะครับ ปรับเอนไฟฟ้านะฮะ นะครับแล้วก็ ยกขึ้นยกลงนะครับ เดินหน้านะครับ เดินหน้าถอยหลัง ปกตินะฮะ ฝั่งผู้โดยสารก็เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ ปรับเอนนะครับ เดินหน้า ปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารนะครับ ผู้โดยสารตอนหลัง ก็ ปรับ ด้วย มือนะครับกลไกธรรมดาเลยนะฮะ อันนี้ก็จะมี ช่องใส่ของสัมภาระก็จะแนวรถลุยจะเป็นแบบนี้นะฮะแนวรถลุยจะเป็นแบบนี้ มีที่เขี่ยบุหรี่นะครับมีที่เขี่ยบุหรี่ซ้ายขวาหน้าหลัง มีนะครับ Land Cruiser นะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่า เก็บเนียบนะฮะ